ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Only on พี ที Channel นะคะ วันนี้ออนจะมาทำ challenge กินมาม่าเผ็ดมาเลเซียกับเพื่อนกัน
ไม่เตรียมกันแล้วหนึ่ง
ไม่เตรียมกันเลยไม่เตรียมกันออก
ไม่เตรียมกันแล้วหนึ่ง
เอาใหม่รอบสองรอบสองเทค
มาเลย
เทคสอง
สอง
มาแข่งกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียกัน คือเราจะมาแข่งกินมาม่าเผ็ดกันสามคนใช่ไหมใช่
ใช
เอ่ อ แล้วแบบว่าเรามีกติกา มีแบบว่าบทลงโทษกันยังไงบ้างถ้าเกิดว่าแบบคนนั้นแพ้อะไรอย่างเงี้ย อ่า
คือเราจะห้ามกินน้ำแต่ว่าหนึ่งคนอ่ะมีตัวช่วยสองตัวช่วยก็คือซึ่งตัวช่วยเนี่ยเราจะใช้ไม่ใช้ก็ได้แต่
อ่า แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เราเราจะใช้หรือไม่ใช้
แต่แต่พีคกว่านั้น ก็คือตัวช่วยนี้นะคะมีทั้งพริกมะนาวแคบหมู
โยเกิร์ต
แล้วก็เอออะไรที่แบบว่าเออเราคาดไม่ถึงหรือเปล่า
มันไม่เข้ากับมาม่าทุกคน
ใช่แล้ว
คนที่มัน
แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ไม่ใช้ก็ได้ เพราะว่าเรากินแบบเผ็ดแล้วไม่ไหวเราอยากได้ตัวช่วยแล้วก็จับฉลากเรา
อย่า
ถ้าได้อะไรก็ตามนั้น
กินตามนั้น
นั้น
อาจจะได้พริกอาจจะได้อะไรเราก็ไม่รู้อันนี้
ค่ะ
อ่า
เราไม่ได้เตรียมกันเลยคือแบบใช่
ใช่ แล้วที่ยิ่งกว่านั้นนะคะกินหมดแล้วก็คือต้องรอสิบนาทีนะคะโดยการที่ห้ามกินน้ำตลอดเลย
สิบนาทีนะทุกคน
ใช่ใครทนไม่ไหวก็คือนั่นแหละค่ะแพ้ไปเลยจ้า
แพ้แล้วคนแพ้ บทลงโทษของคนแพ้คืออะไร
ก็คือกิน
ยังไม่บอกอ่า
อ่ะ
ยัง
ไม่รู้เหรอเนี่ย
โอ้ฉันก็
ใช่ เธอก็ไม่รู้
โอเคก็ได้
เจอไหม
ชิวๆไม่แพ้แน่นอนอันนี้
ชิวๆคนละสอง
อันนี้กินพริกเก่งไม่ไม่แพ้
เนี่ย
อ่ะ
รับรอง
คนอ่อนสุดก็คือคนนี้
คือในนี้นะคะพวกคนกินเผ็ดมาเลยจ้าเออแต่ฉันก็กินเผ็ดเหมือนกันแต่ว่าเออมันเผ็ดเกิน
มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่
ได้อยู่ไง
มันขึ้นอยู่กับความแซ่บความอร่อยด้วยแหละ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เออ
เจอกันปา ทุกคนตอนนี้เราก็คือต้มมาม่าเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยคือเราจะสลับกันก่อน เราจะสลับกันเทผงนี้ให้ เพราะเดี๋ยวมันจะเทไม่หมดอืมสุด
ใช่เพื่อไม่ให้เกิด ทุจริตเออ
ใช่ใช่
ทุจริตถูกแล้ว
ไม่ให้เกิดการทุจริต
สุจริต ทุจริต
ทุจริต
ก็กูเอาพูดไง
Later.
ซอสคือแบบอือหือ
เต็มเต็มมานะ
โอ้
ของแฮปอันไหนนะ
ขอแอบอันนี้
เชียวว่าอะไรกับตรงใส่แฮม
เขาเก่งมันวะ
มันมาได้แล้วอ่ะมึง มันมาได้แล้ว
พูดบินบนละแบบนี้
ช่างมันช่างมันเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้า หมดละ
มาแล้ว มาหาคอหาคอ
อะไรเพื่อเตรียมอะไรกันหรือเปล่า
ไม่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 
มันต้องมีแน่ๆสองคนนี้
มึงดูถ้วยมึงได้ว่ามันเปลี่ยนก่อนอ่ะขอที่ช่วยหน่อยค่ะ
ขอหน่อยค่ะ
กินหมดก่อนนี่คือชนะใช่ไหมหรือว่ายังไง หรือว่าชนะนี่ดูยังไง
ใช่ คือชนะก็คือมึงไม่เหลือ แล้วก็
หมดก่อน
หมดก่อน
โอเค
อุ้ยคือแบบ เยอะตัวสองกระปุกเบาๆจ้า
จ้าใช่จ้าคนละแบบสองกระปุกนะแบบเศษเสียวเราก็ไม่ทิ้งนะคือแบบเราก็ใส่มาหมดเลย
นี่ นี่ นี่
มึงช่วยกูด้วย หุยคือแบบน่ากลัวมาก
สีทุกคน
ทุกคน
โอ๊ย โอ๊ยแค่กินกูก็ไม่อยาก
ไม่ใช่เลยนะคือแบบอือหือ
คือ เราอ่ะยังเคยกินอยู่แต่ว่าเจ้าของช่องเจ้าของช่องไม่เคยกิน
พร้อมหรือยัง
โอเคเริ่มยางจับเวลาไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออไม่จับโอ้
ไม่จับเนาะ
ไม่จับ
กินชิวๆใช่ไหม
ย มือ
เริ่มยัง
ไป
ก็กินได้เลยตัวช่วยมีในนี้นะคะใครจะใช้ตัวช่วยก็ใช้ได้
มือ
โอ๊ยเฮียมึง
อะไรนะ
ไอออน มันเคยมา
ให้มาตอนได้กินได้เลย
กูรู้ละ เผ็ดสองเท่าพออะไรกูกินมาก
อืม เผ็ด มาแล้ว มาแล้ว
มา
ฟันฟันส้มเลย
กูมาแล้ว ออน
กินเผ็ดได้อ่ะอืม
สะอึก
สะอึกแล้ว อุ๊ย โอ้โห
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริง
ตัวช่วยไหม
ไม่
มึงไทยรีแอคใช่ป่ะ
ไม่เอา ไม่ไหว คือแบบ คือแบบ
จะร้องไห้แล้ว
ดูดู
อืม เรื่องนักสู้มะ
เอามาไหวว่า
เรื่องนักสู้มะ
ไม่ไหวจริง ตัวช่วยบอ
ดูใช่ไหม
บอ
เอาไหม
กูขอตัวช่วย ไม่ไหว
โอเค ตัวช่วยนะคะ
กดให้มันกดเองให้มันกดเอง
กด
ให้กูกดเอง
เริ่มต้นเออ
เริ่มต้น
เอาใหม่อ่ะ
เอาไปซูมให้เขาเห็นด้วย
ตอนอยู่นี่อยู่ยังไง
มันจะมัน
มันหยุดเอง
โอ้ยเยอะมาก มือมา ให้กูกินยังไง
ช้อน
ให้กูกินกี่อ่ะ
สามคำ
โอ้ยเหี้ย
สามคำไหม
ตอนนี้อย่าเพิ่งไปแกล้งคนอื่นถ้าตัวเองโดนนี่ก็คือแบบ มันจะ เป็นไงตัวช่วยช่วยไหม
มาช่วย อยากได้น้ำอ่ะ อืม โอ้ยแสบปากด้วย อืมอืม เฮ้ยกูไม่ไหวจริงๆว่ะ
กูได้เลย
เฮ้ยไม่ไหวจริงไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ไหวจริงๆว่ะ เฮ้ยกูไม่ไหวจริงๆไอ้สัสอาจจะให้ยอมแพ้เตอะ ถ้าสมมติว่ากูยอมแพ้แล้วก็มึงก็แข่งกันอีกต่อได้ไหมไม่ไหวก็คือนั่นแหละค่ะแพ้ไปเลย
จะยอมแพ้แล้วแพ้
แต่มึงกินวาซา
จ้า
แล้วคนแพ้
บินะ
แล้วก็มีคนกินวาซาบิกับกูอีกคนหนึ่งได้ไหม
โนนะโนนะ
แสบปากมาก เยอะด้วย ไม่ไหวว่ะ มาแล้ว ไม่ไหวจริง
ไอ้เหี้ยกูขอตัวช่วยหันมางั้น
อดค่ะ
ไม่ไหวอ่ะ แค่ไปไหน ได้ยังอ่ะ
มะเขือเทศไอ้เหี้ย
เอี๊ย
จัดไปคุณพี่
เอาชิ้นใหญ่ๆให้มันเลยไอ้เหี้ย แป๊บกินให้หมดค่ะ เฮ้ยไม่ไหวอ่ะ แซ่บ
ขอครึ่งเดียวได้ปะ
อ่ะมันหายไป
กิน อุ้ยมือไม่ไหวจริง
ตัวช่วยไหนที่ใช้แล้วทำก่อนลงไปเลยบอก
ๆได้
ขอลบก่อนนะ
อย่ายอมแพ้ โอ้ยน้ำมูกไหล
อ๋อ มึงกินแล้วใช่ไหม
เฮ้ยกูขอตัวช่วย กูขอตัวช่วยเอ๊ะ
อุ้ย น้ำมันมะนา
มะนาว
ว ได้อยู่
มะนาว ได้อยู่ได้อยู่
ก็บีบให้มึงอ่ะครึ่งลูกเลยอ่ะเอาเลย เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกเลย มึงกูแสบท้องมากเลยอ่ะ มึงกูแสบท้อง
บีบครึ่งลูกเลยกะ
อืม
นี่นะคะ
เฮ้ยกูไม่ไหวจริงๆว่ะเมื่อกี้
เพื่อน เอ้ย น่าฟินมาก น้ำตาไหล อือหือลืมครก
เชี่ย ทุกคนมาไหวจริงๆ โอ้ย ตอนเนี้ยกูหายเผ็ดแล้วเว้ยแต่ว่ากูแสบท้อง
ถ้าได้แค่หมู
โอ้
เป็นอย่างที่ชีวิตคือดีมาก
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริง
ตัวช่วยไหม
ไม่
เอามันมีได้ไหม
ฮะ
คนที่จะรอดจากคุณ
อย่า กดคือกดพูดกันแล้ว ชนะได้กินอะไรนะ
อืมไม่มี
เออ <laughs> สิ้นหวัง กูจะชนะไปเพื่ออะไรวะ
อือหือ กูขอยอมแพ้เลยเนี่ยคือนั่นแหละค่ะแพ้ไปเลยจ้าอืมพวกมึงก็ชนะละ
แพ้และ
ไม่ไหวขอคายไม่ไหวว่ะ
สถานการณ์ตึงเครียด
มึงต้องลองสิ แปด
เราจะได้ผู้ชนะละ
ขอตัวช่วย น้ำน้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่ากูมา
เห็นแก้วหนึ่ง
กูเอานะ
ทุกคน ตอนนี้ก็คือเป็นผู้ชนะแล้วเจ้าของช่อง เป็นผู้ชนะแบบ สวยๆนะคะ คือ how to เวลากินเผ็ดแล้วก็ แก้เผ็ดก็คือนั่งน้ำลายยืดเหมือนหมานั่นเอง
คือประเด็นก็คือกูเป็นคนคิดด้วยแหละประเด็น
ใครเป็นคนโดนลงโทษ
จะบอกว่าคลิปมาม่า คนคิดคือฉันเองค่ะฉันคนคิดทุกอย่างและฉันก็คือคนแพ้ด้วยประเด็น
เออ จะพาขอแค่หมูค่ะ สภาพหลังกินเสร็จก็คือ หน้าคือกูแดงกว่าลูกตำลึงอีก
หน้าไม่แดงปากเผ็ดมาก
ยิ่งปากไม่มีสี
อันนี้ไม่ได้ทาลิปนะเนี่ย
เรามาม่านะ
เอออันนี้ แพ้โดนลงโทษ
คิดเองด้วย
อืมอืมวาซาบิวาซาบิ
ท่านเว้ย
โอ้โห
ไม่เหลือเยอะ
ไม่เหลือเยอะ อ่ะสภาพคนไม่เหลือเยอะกับสภาพคนที่
ค่ะเจ้าของช่องผ่านมาแล้วสิบนาทีคือโอ้ยเหงื่อเยอะมาก
คนโดนลงโทษหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ไม่ไม่ชอบเลยอ่ะ เขียวมากเลยอ่ะ
จะว่าวาซาบิหมอยุ้ยเนาะ
อืม
กลิ่นใช่ไหม
อืมแค่กินก็คือแบบอืม เชี่ย เชี่ยแบบเดียวเองเลยเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเคี้ยวกบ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 
เฮ้ยแต่แบบ อืมอืมได้อยู่ อืมได้กูได้อืม
อืม
อืม
ยัง ยัง ได้อยู่ ได้อยู่ สภาพคนได้อยู่ทุกคน นางบอกว่าได้อยู่อ่ะ
อืม โอ้โห
เออ
อืม
เป็นไงคะทุกคน
อืม
อุ๊ยบอกความรู้สึก
อืม
บอกบอลลงอ่ะ โอเคอ่ะให้คนคนแพ้เขาปิดดีกว่า
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง
กรุงกริงกรุงกริงกรุงกริงบ๊ายบาย
ใครอยากเห็นมันโดนแกล้งก็ติดตามอีกนะ
ไม่เอา
คลิปต่อไปเรา
คะทุกค่ะคลิปต่อไป